สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขมาเล่าสู่กันฟังครับผม ได้มีข่าวอืออากันครับผม ที่จังหวัดสุรินทร์ครับผม แถวแถว ตำบลทับตันอำเภอกาสังครับผม ก็ได้มีข่าวว่า ได้มีผู้รับเหมาที่มารับเหมาขุดแก้มลิงครับผม ขุดพบเจอต้นตะเคียนอยู่กลางหนองน้ำ และก็ได้จุดธูปเพื่อขอขมาครับผม มองเห็นตัวเลขครับผม เป็น 795 ของงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาครับผมทำให้คนอ่าน ที่มาตามอ่าน แล้วก็ตัวผู้รับเหมาครับผม รับโชครับลาภรวมกันแล้วนับล้านบาทครับผม ก็เมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาครับผม ทางผู้รับเหมา ที่รับโชครับลาภครั้งนี้ครับผม ก็ได้นิมนต์พระมาถวายพระทานเพล แล้วก็ มาทำบุญ เพื่อถวายให้เจ้าแม่ตะเคียนทอง และก็ได้มีการซื้อสาร แล้วก็ผูกผ้าแดง และก็ได้นำต้นตะเคียนต้นนี้ไปเก็บไว้ที่วัดครับผม อย่างไรก็ตามครับผม ขณะที่มีการทำพิธีกันอยู่พระสงฆ์กำลังทำพิธีกันอยู่ครับผม ก็มีชาวบ้านได้นำแป้งมาลูบทาครับผมที่ต้นตะเคียนเพื่อขอโชคลาภของงวดวันที่1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับผม ก็ได้มองเห็นเป็นตัวเลข 44 33 และก็ 35 ครับผม ก็ลองเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคของงวดวันที่1 มิถุนายนนี้ที่จะถึงนี้ กันดูนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ รับโชครับลาภของงวดวันที่1 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรดีๆ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข จะนำมา เสนอให้ทุกคนได้รับ ฟังรับชมกันอีกครับผมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนชอบเลขด้วยครับผมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม